สวัสดีครับนะครับ ผมอาจารย์อนันต์นะครับ ก็ทำเกี่ยวผลิตภัณฑ์ เครื่องทำน้ำดิบจากอากาศนะครับ ซึ่งก็ ทำขึ้นมาตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะ มันทำแล้วมันจะมีน้ำออกมาไหมนะครับ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็สอนเกี่ยวกับเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ นะครับ ซึ่งมันก็ ไปตรงกับทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยทำฝนเทียม ช่วยเหลือเกษตรกรด้านภัยแล้งนะครับ ก็เลย ลองกลับมาที่ทางวิไลดูว่า บริเวณรอบตัวเราเนี่ยมันน่าจะมีความชื้น นะครับ ก็ไปตรงกับทฤษฎีพระองค์ท่านครับ ก็เลยลองทำขึ้นมานะครับ ช่วงแรกก็ลองผิดลองถูกนะครับ แต่ผลการทดลองที่ออกมาจากห้องแลบเนี่ยมันน้ำออกมามันก็ค่อนข้าง มีนะครับแต่คุณภาพน้ำก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่สามารถที่จะบริโภคได้ ก็ลองกลับมาคิดอีกนะครับคิด ทำอยู่เกือบ 3-4 เดือนนะครับช่วงนั้นก็ผมก็ไม่ได้เดินทางกลับบ้านเลยนะครับทำอยู่กับเด็กนักเรียนนะครับทำอยู่ในห้องแลบกินนอนที่นั่น นะครับ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย จนได้ทฤษฎีตรงที่เมื่อจ่ายแรงดันเข้าไปที่ขั้วบวกนะครับ คือขั้วโปรตอน นะครับ จ่ายแรงดันเข้าไปแล้วก็จ่าย แรงดันไฟฟ้าเข้าไปที่ขั้วลบนะครับ มันทำปฏิกิริยาทางไฟฟ้าขึ้นมานะครับไปจับไอ้ตัวโมเลกุลตัวนั้นนะครับ มันจะมีความชื้น ซึ่งปริมาณน้ำที่ได้ครับมันก็ตรง ค่า น้ำที่ได้ก็คือ อยู่ในเล้งอยู่ที่6 ถึง 12 ppm นะครับ ppm ก็คือสารที่ปนเปื้อนนะครับมากับน้ำ นะครับเขาบอกว่า ทางสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวเลขยิ่งน้อยนะครับคุณภาพน้ำยิ่งดี นะครับไอ้ตรงนี้แหละครับคือเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการทำเครื่อง แล้วพอดีปี 2554 เนี่ยครับเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมที่กรุงเทพมหานครไอ้น้ำบรรจุขวดที่เราดื่มกันทุกวันเนี่ยครับ บางทีบางโรงงานเนี่ยถูกน้ำท่วม โรงงานที่ผลิตขวดน้ำ ก็ส่งไปให้ โรงงานที่ผลิตน้ำไม่ได้นะครับและน้ำก็เข้าไม่ถึง ประชาชนที่อยู่บริเวณที่โดนน้ำท่วม ก็ลองกลับมาดูดิว่าไอ้เครื่องของเราเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ได้บริเวณที่น้ำเข้าไม่ถึง ก็เลยเอาทำเครื่องนี้ออกมานะครับ แล้วก็ไปช่วยเหลือ โดยที่ขนเนี่ยครับขนเครื่องตัวนี้นะครับ ไปในทางเรือ แล้วก็เอาไปตั้งบริเวณที่เป็นแหล่งชุมชน ให้กับ ประชาชนที่ขาดแคลนน้ำดื่ม สังเกตง่ายๆว่าถ้าบริเวณรอบตัวเราเนี่ยมันมีความชื้นนะครับ ตั้งแต่ 5% ขึ้นไปเนี่ยก็สามารถจะทำความชื้นได้ละนะครับทำน้ำได้ละ พอดีว่า กลับมาก็มีข้อ feedback กลับมาว่าเอ๊ะ เราทำเพิ่มขนาดได้ไหมนะครับผมก็เลยกลับมาทำกับเด็กนักเรียนว่า ปริมาณน้ำทฤษฎีตรงนี้มันก็น่าสามารถจะทำได้ ก็ลองทำตัวที่เป็น 1.5 ลิตรขึ้นมา 1 ชั่วโมงจะได้น้ำ 1.5 ลิตรนะครับ วันหนึ่งเนี่ย ทำ24 ชั่วโมงก็จะเอา 24 ชั่วโมงเนี่ยไปคูณน้ำ 1.5 ลิตร ก็จะได้น้ำ 1.5 ลิตรทั้งหมด 24 ขวด นะครับ ค่าน้ำที่ได้ที่เราจะต้องจ่ายนะครับ มันจ่ายแค่ 0.034 ซึ่งน้อยมากกับไอ้เครื่อง หยอดเหรียญนะครับ 1 บาทจะได้น้ำประมาณ 1.5 ลิตร แต่ตัวนี้ น้ำที่เราผลิตออกมาเนี่ย ยังไม่ถึงสตังค์เลยนะครับ แล้วก็ยังช่วยเหลือ ให้กับชุมชนที่ ขาดแคลนน้ำดื่มนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ เมื่อ น้ำถ้าหมดจากตู้เย็น น้ำไม่ไหลประปาเข้าไม่ถึง ผมว่าทุกคนต้องนึกถึงผมครับ เพราะน้ำคือชีวิตทุกชีวิตต้องการน้ำครับ ขอบคุณมากครับ